ความ แห้งแล้ง ปีนี้ รุนแรงมาก คลองหก ในเขตพื้นที่ ตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ครับ น้ำแห้งขอดคลอง ไม่เหลือน้ำแม้แต่ หยดเดียวก็ว่าได้ ครับ ซึ่งไม่เคยมีปรากฏ มาก่อน ครับในอดีต ปีนี้ ความแห้งแล้งรุนแรง เกษตรกรไม่ได้ทำนา ครับแม้แต่น้ำ ก้นคลองนะครับ ไม่เหลือเลย ครับมีแต่ต้นหญ้าขึ้นถึงก้นคลอง ครับ ถือว่าความแห้งแล้งนี้รุนแรง อย่างมากเลยทีเดียวสำหรับปีนี้ครับ